สวัสดีค่ะพบกับช่องกินอะไรกันดีนะคะ ค่ะวันนี้เรามาเปิดคลิป โดยการทำแกงจืดหมูสับนะคะ ค่ะเราไปทำกันเลย ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง หมูสับค่ะ วุ้นเส้น ปูอัดและคนอ แครอท เกลือ ซีอิ๊วขาว พริกไทยและกระเทียมค่ะ ค่ะ เราไปดูขั้นตอนการบดผสมกันเลยดีกว่าค่ะ บดผสมหมูนะคะ ใส่หมูสับ ใส่วุ้นเส้น ใส่กระเทียม ใส่พริกไทย ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เราไปปั่นกันเลย ปั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาปั้นเป็นก้อนกันค่ะ เป็นก้อนกลมๆ ล้างมือให้สะอาดค่ะ แล้ว ปั้นเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่คนอลงไปค่ะ ตั้งน้ำใส่คนอ ใส่แครอท รอน้ำเดือดนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป2ช้อนค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ แล้วใส่ปูอัดค่ะ หยุดแล้วไหม เอาก่อนอ่ะ ใส่ปูอัดลงไปเลยค่ะ ใส่ปูอัดแล้วนะคะ ให้น้ำเดือดก็เสร็จเลยค่ะ ก็ไม่ต้องดีเลย เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดของเรา น่าทานไหมคะ มาค่ะ เรามาทานกันเลยดีกว่า มาทานกับ แกงคั่วนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ นี่หมูนะคะ หมูเต็มคำเลย นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ ใครที่อยากเราทำอาหารประเภทไหนนะคะ ก็แนะนำกันมาได้นะคะ แนะนำมันมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ